สวัสดีจ้าพี่น้อง
ไม่กระเป๋าแพลวมีสองใบไหม
เอาของสีแดงอีกอันหนึ่งสีแดงอันเล็กอีกอันหนึ่ง
มาฮอดห้องพัก คืนนี้เราพักที่นี่แล้วพรุ่งนี้เราก็จะกลับยโสธรแล้วจ้า มือนี่นอนพักที่นี่พี่น้อง อยู่ดอยสะเก็ด
อ๋อมีสองห้องนอนบอก โอ้ยมีสองห้องนอน
วันนี้พักพักที่นี่
นึกว่าไม่นอนน้ำกันเบิดลูกคือสิบ่หายว่ะ
โอ้ พี่สอง
เออเลิศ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 เธออยู่ห้องไหน เออ
นี่เลยเขาอยู่ห้องไกลๆเราอันนี้ห้องนี้มันไกล เขาอยู่หันละ
บัวใส่
ห้องนี้มันไกล
เออเออป้าหมายถึงมาบานมันมันอ่านบานมันเธอสิมาอยู่ห้องนี้
เอาแล้วห้องน้ำห้องน้ำมันก็อยู่นี่ไม่ใช่บอก
เธออยู่ห้องนั่นล่ะวิวมันสวย
สรุปไปอยู่น้ำกันห้องมันจังดื่มกัน
ไปมาชมมาดูมาชม
อะไรติ๊งอะไรติ๊งติ๊งอะไรติ๊งติ๊งเป็นดังหัว
โอ้โหห้องน้ำสวยจังเลย
อ่ะดูค่ะ
วิวดีมากอยากทำแบบนี้
เนาะ เอาบ้านเธอก็เฮ็ดอะไรหนู
เฮ็ดได้บ้านฉัน
อืมก็เฮ็ดไปกระจกไปกับมองไปสิ
ก็สร้างบ้านเธอกับแบบนี้แหละ
อ่า
นี่ฉันบอกว่าให้เธอเฮ็ดเดี๋ยวไป
ระเบียงหลังบ้านฉันนั่นบอก
แต่ว่าเฮ็ดกดกว่านี้แม่
บอฉันจะเฮ็ดอันฉันจะเฮ็ดอันเป็นสะพานยางอันเป็นอันนี้ยางออกไปที่สี่แล้วแต่ว่า ฉันจะไปคอยเฮ็ดเป็นระเบียงไง
แต่ว่าเธอต้องเป็นสีสันต้องเป็นต้องมีสีสันอย่างนี้นะ
อ่า แต่ว่าฉันจะเฮ็ดเป็นหนองบัวเลยทั้งรวมของฉัน
โอ้
อืม
ห้องใครเนี่ย
ขอมาโหลด
เย้
เอ
เปิดไฟหน่อยค่ะ
ห้องนอน
อถึงแน่นอนด้วยนะคะวันนี้
เฮ้ จ้า จ้า
ฟังกันบ่งามฟังกันบ่งาม
บัวเปลี่ยนน้ำบาน
หมอมันบ่มีวิว
หมายถึงว่าเขาคือคืนแต่อยู่นี่คือจะมันบ่มีลูกค้าหลายจังสินะ
ใช่
แบนแบนอย่างมันถือบ่เนาะ
วิวดีนะ
มันเป็นห้องตึ๊กๆๆจังซั่นบ่
บ่ แต่เขามาแล้วมันก็สวยไว้ข้างใน
ไม่แพงนะเนี่ย
เอ้า
ลูกไปไหม
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวลูก
มื้อนี้มันอยู่ให้มันลึงเลยมื้อนี้
ไม่ลืมเลย
หยุดจึ๊บเลยว่าทาง
ลองดูสิ
ดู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 
คนเฮาเนี่ยมันสิไกลในห้องสี่เหลี่ยมตลอดเวลาบ่ เอาไปเที่ยวไป
ไปเดินไปลูกไป
มื้อแลงอยู่ว่ายน้ำเด้อเห็นสระน้ำแล้ว
เออบ่มือแรกอ่ะเดี๋ยวนี้ละไป
พ่อสร้างแคมเลยเด้อ เอ้า
เอากิ่งไปขึ้นรถกระบะ
อะไรมาอะไรมาอะไรมา
ห่วย จะจะกินมั้ยนะจะกินไหมล่ะหลอกลูกเนาะ
อะไรอะไรมา นี่
ไปแม่ห้องเธอเสร็จนี่ด้วย ไปชมห้องนี้ด้วยก่อน
เอาไหมแม่ขอแม่ขอ
ห่วยเฮือสำเร็จกับไปทักแต่ทักเลยเนาะ
แม่ขอ ขอ
สมัครมันมันกว้างความมันเพดานมันสูง
เฮ็ดดีเนาะออกแบบดี
ขอ
เฮ็ดหลังเลยเนาะสวนหลัง
ขึ้นละขึ้นละขอแม่ขอ
เออ
มาหาแม่มา
ห้องสวีทหวานของคุณต้อมน้อยร้อยล้าน
มามามาโอ
ใส่
นี่แล้วเจ้าอยู่นี่แล้ว
้ย
มานี่มานี่
มามาลูกมามาแม่อยู่ฝั่งนี้แม่แพลวอยู่นี่
นี่ไงนี่มา มามา
เป็นอะไรลูก ยานคุณต้อม
อ่ามัดผมก่อนลูกมัดผมก่อน
ย่านพระเยต้อมหลายสุดฤทธิ์
เปลี่ยนชุดเนี่ยปะเปลี่ยนชุดปะ อาบน้ำได้ปะฮะปะ
ถ้าจะใส่ทู่พีไปเล่นน้ำ
อาบน้ำได้ปะไม่ยังบ่เห็นปะ
ไปแซ่บ่
ทู่พี
มีอยู่บ่
บอ
โอ
เราซื้อกับไปเซาตอนนั้นมีสาว่ายน้ำก็ต้องมีสูตรว่ายน้ำ
้ กะลงได้ล่ะหนู
คนละชิ้นเลย
บักใจขายว่าบ่แปด
เออ
กระสร้าง
ดอก
น้ำคือสีเขียวดีเนาะ
นี่ ห้องฉัน
นาริตาจังปะปะอันนาอิซิเลนี่ก็โอเมนะซีตรูนะองค์กตมาเซนซีตรูนะ
เอ้าไปไหนแล้ว
เฮ้เฮ้อิซิโอตาอิซิโอตาอิซิโอตาอันนาอิซิอันนาอันนาอิซิเอามาอิซิฮึบ กีโตสก่อนกีโตสกีโตขอบคุณค่ะ กีโตสโอเคอ่ะ มัมมัม
แม่ถ่ายรูปดีในห้องบัตรเดียว
โทษนะคะ
ครับ
ตอนนี้ค่าห้องต้องเพิ่มอีก
เท่าไหร่คะ
สามร้อยห้าบาทแล้วก็ฝั่งนู้นขอเพิ่มผ้าห่มผ้าห่ม
ค่ะ
สามร้อยค่ะ
จ้ะ
ก็เป็นห้องแบบไหน
เป็นเจ็ดร้อยห้า
นุ่มๆนะคะที่มันเป็นลาย
เจ็ดร้อยเท่าไหร่นะ
เป็น
ตุ๊กตาค่ะ
เป็นเจ็ดร้อยห้าบาท
ที่นิ่มๆใช่ไหม
ห้าสิบแม่นบอก
ขอเพิ่มอีกผืนหนึ่งนะครับ
ถ้าเพิ่มอีกผืนหนึ่ง
ก็เพิ่มอีก
ร้อยห้าสิบ
จ้ะ
ผืนหนึ่ง ค่ะเดี๋ยว
ค่ะอะไรลูกอะไรอะไร
คืนนี้ก็สิ นอนนี่ละมื้อก็จะกลับจังหวัดยโสธรบ้านเฮาพี่น้องปิดประตูให้นะพี่
เอ๊ะ
ปิดประตูให้นะ
อะไรคะลูกไปแม่พา
หงคู นี่เธอคือเธอคืองานโรงแรมเธอเห็นนี่เป็นบ่
บอโรงแรมโรงแรมฉันนั่น
เขาไปเฮ็ดบ่
อันนี้มันเป็นโรงแรมระดับห้าดาวพวกที่เฮ็ดไป
เอาบ่หาเราเฮ็ดบ่ได้ติ
โรงแรมสามดาว
บ่ทำม่านรู้คือเฮ็ดอยู่
สามดาวสิบ่เฮ็ดสิบ่เฮ็ดพิธีพิธีแบบนี้สามดาวก็สี่คือมื้อคืนนี้
อืม
มื้อคืนนี้ซ้ำโรงแรมสามดาวก็คือปูแค่อันนี้ค่ะ
อืม แต่ว่านี่ฉันให้หาดาวได้เลยนี่ระดับนี้
เอาครับเนี่ยรับห้าดาวนี่
อืม
อ๋อล็อกกูได้
อันใด
ตึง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 
โอแมน
มานี่มาไป ไป
เอาจับไปกัน ประตูอีหยัง นี่
ตึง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 
อืม
ตึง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 
Isi Anna, Anna isi sitruna. Voiko antaa isi? Hei, kiitos. Jep, kiitos. Okei. No niin, tänne, tänne, tänne. Heitä isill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 e.
มาเลย
Heitä. Anna ko isi.
ไหน เอ้าใครเนี่ย
เอาหน้าไปนั่งทั้งเตียงเถอะเอาหน้ามา
อ่ะ one two three
เอาหน้าตานั่งทั้งเตียงกันน่ะ
หัวอย่างล่ะ
หัวไอ้มาทายข่อยเห็นยังข่อยกันเลย
ยิ้มหวานหนึ่งสองสามแจ๊ะอ่า
ลากกินบักสมนี่ <laughs> อิสตุกตันนี่ เอามานั่งทั้งตัวแล้วก็ทายกันให้นั่งในอยู่กลางๆห้องน่ะ
อ่ะถอดรองเท้าก่อนลูกแม่พาอาบน้ำก่อนไป จะได้เดินสบายสบายสวยๆ โอเคหนึ่งจอง จ้ำ
ผิดทางค่ะผิดทาง ผิดทาง มาทางนี้
หนึ่งจองจ้ำ เอ้ายิ้มหวานหวานจีคะ
บักสมกับคนอะไรเลี้ยงเอากันไป
วันทูจีโป้เฮ
เอาส้มมาจากปาก Give me five Are you okay พวนนะ
คุณน่ะ
ที่สบายใช่ปะ พวนนะ เอา
หนึ่งสองจับ
มือมือนี้มาเสริมเตียงกันบ่
เสริม
บอกเขาแล้วติ
ยังลืม
เอา
ลืมนาริตะหนึ่งสองตั้ม ฮัลโหล
ด่างมาเกียนดิ
ยิ้มหวานหน่อยเร็ว
คนไม่ชอบทำไรก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์ อะไรให้เธอมองมา
มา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 
เอาลงเลย
เอา
กระเบื้องนั่นเหนียวงามเลยเนาะ
เฮ้ย มาเลยมาเลยค่ะมาเลยค่ะมาแม่ถอดชุดมา
ซีได้ปลูกกระเบื้องไร่นี่ได้เนี่ยกระเบื้องไร่นี่งามป่ะ
ชุดนี้เข้ามาแล้วค่ะไปเอาชุดใหม่ดีกว่า ปะปะ นี่จะเล่นน้ำอีกบ่ลูก
พี่บอกของนั้นนั้นเป็นอาบอยู่บ่
ไม่ถ้าน้องจะเล่นน้ำเนี่ยก็ยังไม่อาบแค่เปลี่ยนชุดเฉยๆฮะ
มีชุดอยู่เหรอ มีชุดไม่นานอยู่ติ
เอากับกางเกงในลูกมันดิ
เสื้อ
เสื้อก็ใส่เสื้ออันธรรมดาตัวน้อยไปเลยตัว
ลองเราไปแซ่กันเถอะคันที่ดินฟ้าเด่นมันจะเย็นนอน คันที่ดินฟ้าลงเลย
อะไรไม่บอกเอ๋สร้างมากินกัน
โอ้ยน่ากินมันบ่ทันหิวดอก
เอาบอกสร้างไปตัวเนาะ คือมีอันแอปแกเป็นอย่างบอก
ทุเรศ
สร้างแน่
บาย บาย
โอ้ยไล่แม่ทั้งหลายนะพี่
เอาขึ้นไปห้องยังสั้นโทรเอาโทรเอา มา ไม่มีใครไม่มีใครรู้ไม่มีใคร ไม่มีใครไม่มีไม่มีไม่มี ว่าไปเลยบายานไป คนไม่ชอบทำไรก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้จ้ามองมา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  ให้ จ้ามองมา ให้จ้ามองมา มิตาตาล่ะ โอ้ย โอ้ย semmonen hassu semmonen hassu Sinä hassu โอเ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 ออืม ทำทาเป็นปิดลูกค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย จุ๊บ ปุชุ เออิซิซูตุดาบิดาเอปุชิบิดา ซินาเอปุชิบิดา บาย